ทุกคนครับ วันนี้จะพามาดูเครื่องเรียงไม้เสียบลูกชิ้นนะครับผม <laughs> อันนี้จะเป็นไม้เสียบลูกชิ้นที่เขาไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาไปเข้าเครื่องให้มันเป็นแท่งเป็นแท่งแล้ว แล้วก็ตากแห้งเสร็จแล้ว คราวนี้เขาก็จะมาเข้าเครื่องเรียงแบบนี้ครับผม นี่นะครับผม <laughs> ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับผม ที่หมู่บ้านผมนะ มีโรงงานทำไม้เสียบลูกชิ้นกับไม้ตะเกียบนะครับผม อันนี้จะเป็นไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ นี่ครับ ไปเขย่าเขย่าเขย่าก็ลงตามร่อง เสร็จปุ๊บเนี่ยครับ แล้วก็มาเรียง เรียงแบบนี้ มัดมัดมัดไว้ แล้วก็ใส่ถุงแบบนี้เตรียมส่งครับผม นี่นะครับ อันนี้แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมส่ง อันนี้จะเป็นไม้เสียบลูกชิ้นนะครับทุกคน แต่ว่าที่โรงงานเขาจะมีทั้งไม้ตะเกียบแล้วก็ไม้เสียบลูกชิ้นด้วย โอเคครับผม สวัสดีครับ